Bitkub หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนติดต่อฝ่าย Support Bitkub บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ Bitkub นะครับบนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะจะมี playlist นะครับสอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์นะครับห้าร้อยตอนบวกๆนะครับจุใจนะครับนะพื้นฐานง่ายๆของการใช้งานนะครับบนมือถือนั่นเองโอเคก็เปิดโปรแกรมนะครับ Bitkub หน้าต่างแบบนี้ไว้ได้เลยนะ วิธีการติดต่อนะครับเจ้าหน้าที่ครับให้เรากดนะครับปุ่มคำว่าช่วยเหลือนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับนะกดเข้าไปนะครับจะมีรูปหูฟังนะครับกดเข้าไปเลยนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองให้เราทำการใส่เบอร์โทรนะครับแล้วก็เลือกแผนกนะครับว่าเป็นภาษาไทยแล้วก็พิมพ์ข้อความไปนะครับว่าเรามีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับระบบนะครับหรือการจ่ายเงินต่างๆนะครับแล้วก็แจ้งไปแล้วกดถัดไปนั่นเองหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับกดซ้ายมือย้อนกลับนะก็สามารถติดต่อนะครับศูนย์บริการนะครับเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับตามนี้เลยนะจ๊ะโอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ